ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ 2565 ปีทองของ ESG Deal ปี 2564 ถือเป็นปีของการซื้อและควบรวมกิจการด้วยเม็ดเงินลงทุน และจำนวนดีลที่สูงที่สุดข้อมูลจาก Global Data ระบุว่าในแต่ละไตรมาสจำนวนดีลเฉลี่ยมีมากกว่า 9,000 ดีล เม็ดเงินสะพัดกว่า 1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ตัวเลขของการประเมินที่รายงานผ่านสื่อรอยเตอร์ระบุว่ามูลค่า M&A ทั่วโลกในปี 2564 เติบโตถึง 63% มีมูลค่ากว่า 5.6 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งภูมิภาคที่มีการเติบโตสูงสุดคือยุโรปและเอเชีย ส่วนกลุ่มธุรกิจที่เป็นเป้าหมายใหญ่ในการซื้อกิจการยังคงเป็นธุรกิจเทคโนโลยีและเฮลท์แคร์ นักวิเคราะห์หลายสำนักมองตรงกันว่าในปี 2565 นี้จะยังคงเป็นปีทองในการซื้อกิจการ เพราะองค์กรขนาดใหญ่ยังคงมีเม็ดเงินที่เตรียมไว้สำหรับการลงทุนอยู่เต็มกระเป๋า ประกอบด้วยกระแสการเติบโตของตลาดทุน ทำให้สามารถระดมทุนผ่านหุ้นกู้ได้ง่าย จึงสามารถนำเงินไปลงทุนซื้อธุรกิจเป้าหมายที่เป็น Transformative Deal หรือดีลพลิกอุตสาหกรรมได้อย่างง่ายดาย ย่างก้าวเข้าสู่ปี 2565 สื่อด้านการวิจัยทางการเงิน Merger Market ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นกับผู้บริหารองค์กรที่รับผิดชอบเรื่องของการลงทุนและผู้บริหารกองทุนขนาดใหญ่ 300 รายทั่วโลก เพื่อจับตาทิศทางการลงทุน ผลสำรวจพบว่า 60% ของผู้บริหารมองเทรนด์การควบรวบรวมกิจการจะยังคงเป็นขาขึ้น กลุ่มธุรกิจเป้าหมายที่จะมาแรงจะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนเรื่อง Digital Transformation กลุ่ม Data Analytics และกลุ่ม Cyber Security ส่วนอุตสาหกรรมที่จะมีแนวโน้มการเติบโตสูงสุด 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1. กลุ่มคอน sumer และไลฟ์สไตล์ 2. กลุ่มยาและไบโอเทค 3. กลุ่มเทคโนโลยี โทรคมนาคมและมีเดีย แต่ไม่ว่าจะธุรกิจเป้าหมายจะอยู่ในอุตสาหกรรมใด ประเด็นสำคัญที่ได้จากการสำรวจครั้งนี้คือ นักลงทุนองค์กรและกองทุนขนาดใหญ่ มองว่าปัจจัยด้าน ESG จะกลายเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเลือกดีล นั่นคือจะเน้นการลงทุนในธุรกิจที่มีแนวทางการดำเนินธุรกิจตามหลักความยั่งยืน คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล 62% ของผู้บริหารองค์กรที่ทำการสำรวจ ยืนยันว่า ESG จะเป็นกลไกหลักในกระบวนการตรวจสอบและการตัดสินใจในการเข้าลงทุนซื้อหรือควบรวมกิจการ นอกเหนือจากเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและธรรมาภิบาล 3 เรื่องหลักด้านสิ่งแวดล้อมที่กองทุนจะให้ความสำคัญกับธุรกิจเป้าหมายก็คือ 1. มีการบริหารจัดการเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกดีมากน้อยแค่ไหน 2. มีการบริหารจัดการน้ำและของเสียอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ 3. มีการบริหารจัดการการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร นโยบายและทิศทางการลงทุนในรูปแบบที่เป็น ESG Oriented ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเลือกดีล M&A ซึ่งแตกต่างจากยุคก่อนที่การตัดสินใจเข้าร่วมทุน หรือซื้อกิจการจะโฟกัสที่ผลประกอบการและโอกาสในการเติบโตเป็นหลัก ทิศทางของการลงทุนที่มุ่งเป้าสู่กิจการที่ดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืนทำให้ทุกองค์กรธุรกิจไม่ว่าเล็กหรือใหญ่จะต้องหันมาประเมินตัวเอง และปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม ในมุมของนักลงทุนความท้าทายของการลงทุนในธุรกิจเพื่อความยั่งยืนยังคงมีอุปสรรคมากมาย ที่รอการแก้ไข ความไม่พร้อมของข้อมูล และมาตรฐานด้านความยั่งยืนที่ยังไม่ชัดเจน รวมถึงการขาดบุคลากรที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ภาคธุรกิจต้องรีบเติมเต็ม เพื่อไขว่คว้าโอกาสจากการลงทุนในอนาคต คอลัมน์ Business Transform Corporate Future เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น ESG บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้น Podcast อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากข่าวหุ้นกรุงเทพธุรกิจ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ